โอ๋ภัคจีราเล่ารักครั้งใหม่กับหนุ่มรุ่นน้องไม่อยากพูดเยอะกลัวคนหมั่นไส้เรียกว่ากำลัง in love เลยทีเดียวครับสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวอย่างโอ๋ภัคจีรากับหนุ่มหล่อนามว่าเบียร์ครับทนายความสุดหล่อซึ่งหลายคนนะครับต่างก็สงสัยว่าจะใช่หวานใจคนใหม่ของโอ๋หรือไม่หลังจากที่ฝ่ายชายนะครับร่วมทริปเที่ยวกับโอ๋และเพื่อนๆอยู่หลายครั้งล่าสุดโอ๋เธอก็ได้ตอบผ่านเรื่องนี้ผ่านทางรายการหนึ่งครับพร้อมกับยอมรับตรงๆว่ามีความรักครั้งใหม่แล้วแต่ไม่อยากพูดเยอะกลัวคนหมั่นไส้เพราะตัวเองก็อายุเยอะแล้วแต่พอได้อ่านคอมเมนต์ก็รู้สึกดีส่วนสถานะตอนนี้เรียกแฟนได้แล้วเมื่อถามว่าช่วงนี้อินสตาแกรมเราดูเหมือนหวานมากโอนั้นเธอบอกว่าก็ไม่หวานปกติเลยโอก็โอเคตามวัยแต่ที่เห็นว่าเขาลงนั่นก็คงเป็นเพราะเวลาที่เขาไม่ได้เจอเราเขาก็คงจะคิดถึงเลยเอารูปเก่าๆมาลงโอนั้นหัวเราะพร้อมกล่าวต่อว่าพอเขาไม่เจอเขาก็คงว้าวุ่นมั้งเมื่อถามว่าหนุ่มข้างกายที่หลายคนสงสัยสรุปคือใช่ไม่ใช่โอนั้นกล่าวต่อว่าก็ใช่แหละก็คุยกันอยู่คุยกันมาสักพักแล้วเรารู้จักกันมาก่อนซึ่งก็โอเคนะเอาจริงๆโอไม่ค่อยอยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เท่าไหร่นะเพราะอายุเราก็ไม่ได้น้อยแล้วอีกอย่างโอเองก็เคยมีครอบครัวมีลูกแถมอีกไม่กี่ปีก็จะห้าสิบแล้วก็คือเขินเหมือนกันถ้าจะต้องมานั่งพูดเรื่องพวกนี้เดี๋ยวคนเขาจะหมั่นไส้เอาแต่พอมาช่วงหลังๆคนที่โอคุยด้วยเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคเขามีความให้เกียรติมีการโพสต์รูปลงโอก็เลยโอเคก็พูดบ้างก็ได้โอภัคจีรากล่าว
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the